ลำวงปราจีนบุรี
ขอเชิญเที่ยวงานเทศกาลล่องแก่งหินเพิง ตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกหก ณ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ เก้า อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ในเทศกาลล่องแก่งหินเพิงครั้งนี้ครบรอบ ยี่สิบสี่ ปีพอดี จึงจัดให้มีโปรโมชั่นในราคาเรือลำละ สองพันสี่ร้อย บาท จึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องและวัยหนุ่มวัยสาวทุกท่าน มาร่วมกันล่องเรือหารักกันดีกว่า เพื่อชีวิตที่มีแต่ความสนุก เชิญเลยครับท่าน
ที่มีสุขไม่ทุกข์ใจ ลำวงปราจีนเพลินใจละลมไทย สมุนไพรพื้นบ้าน